ฮัลโหล test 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 หนึ่งสองสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่อีเกียของเรานะครับเป็นไงสถานที่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำบังเกอร์นะครับคุณผู้ชมบังเกอร์ที่สร้างระหว่างหนึ่งชั่วโมงนะครับกับสิบนาทีนะครับ <laughs> ตัวผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนนะซึ่งมันมันมันแตกต่างแน่นอนนะครับเรื่องของความใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องของการตกแต่งเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองดูนะครับว่ามันจะออกมาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับบางทีแล้วสิบนาทีมันอาจจะสวยกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะใครจะไปรู้นะ <laughs> วัสดุที่ผมจะใช้นะครับก็คือนำเจ้าแผ่นไม้เนี่ยมาเปลี่ยนพื้นผิวเป็นเหล็กแบบนี้นะแล้วก็จะมาล้อมรอบรอบๆสี่เหลี่ยมอันนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่ผมเลือกพื้นผิวอันนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาปูพื้นอีกรอบไง <laughs> อันนี้นะครับสวยแล้วนะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มการสร้างบังเกอร์หลบภัยนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกันเลยดีกว่านะ เวลาในการสร้างนะครับก็คืออิงจากข้างบนเลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเวลาข้างบนหมดเนี่ยก็คือต้องหยุดสร้างนะครับโอเคเพราะงั้นคือมีเวลาหนึ่งชั่วโมงผมขอเล็งให้มันเอ่อสวยๆหน่อยแล้วกันนะ ล้อมรอบกำแพงสามด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมต่อไปนะผมก็จะมาสร้างเพดานข้างบนนะซึ่งการสร้างเพดานเนี่ยผมก็จะเอาไอ้เจ้าแผ่นนี้นะครับก๊อปขึ้นมา แล้วก็ขยายนะครับให้มันเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียวเลยแล้วเราก็จะเอามาคุมข้างบนนะครับตอนนี้เวลานะครับหมดไปประมาณเกือบสามนาทีได้แล้ว คือมันไม่เสียเวลาตรงไหนเลยไปคุณผู้ชมมันเสียเวลาตรงที่ผมนั้นต้องมานั่งเล็งให้มันตรง <laughs> ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับสำหรับหลังคาของเราโอเคต่อไปนะครับก็จะมาสร้างทางเข้าสำหรับบังเกอร์นะถ้าจะให้มันเป็นอารมณ์แบบบังเกอร์หลบภัยเนี่ยทางเข้าเราแบบควรแบบมิดๆไปเลยเว้ยไม่ควรโปร่งใสนะครับไม่ควรมีหน้าต่างใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมเวลาเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอกับอาหารนะครับแล้วก็อาวุธมากมายนะ เพราะงั้นคือทางเข้าเดี๋ยวผมจะปิดเป็นไอ้เจ้า แผ่นเหล็กทึบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ทวงคลิปอีเกียก็ใจเย็นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำให้นะครับเดี๋ยวผมทำให้แน่นอนนะอย่างเช่นในวันนี้นะครับผมก็มาทำให้แล้วนะครับคือที่ผมหายหายไปเนี่ยคือมันเอ่อไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็เลยไปหาเกมอื่นเล่นนะครับไปหาปากกาไปเล่นโซนิกไปเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นนะครับเมื่อพูดถึงบังเกอร์แล้วนะครับมันก็ต้องคู่กับแสงไฟสีแดงใช่ไหมล่ะโอเคเราจะมาสร้างแสงไฟสีแดงนะครับเป็นสัญญาณข้างหน้ากันนะนะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมส่วนข้างบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีจุดจอดฮอไว้ด้วยนะคือบังเกอร์บ้าอะไรมาตั้งอยู่ในอีเกียแล้วยังมีจุดจอดฮอข้างในอีเกียอีกวะ <laughs> ถึงตัว H ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างนะครับแต่ก็ช่างมันแล้วกันนะ <laughs> คือยังไงมันก็ไม่มีฮอมาจอดหรอกมั้ง <laughs> โอเคต่อไปนะครับก็จะทำโซนหน้าบ้านแล้วกัน ผมว่ามันคงไม่มีวัสดุอันไหนนะครับแข็งแกร่งเท่ากับบันไดของเราอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอะไรนะครับมันต้องมีบันไดมาทุกคลิปสินะ โอเคข้างบนนะครับก็เป็นจุดจอดฮออันใหญ่เริ่มมาต่อไปนะครับก็ทำการตกแต่งข้างในกันแล้วเหตุผลนะครับที่ผมต้องเอาแผ่นมากั้นแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดคนเนี่ยมองจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันจะได้ดูทึบๆไงเวลาเดินเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องโซนหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องโซนหนึ่งนะครับไฟสำหรับติดในบังเกอร์เนี่ยก็แน่นอนนะครับต้องเป็น wall ที วี เท่านั้นนะครับมันถึงจะเข้ากันแบบสุดๆเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไฟในบังเกอร์ของเราถ้ามองจากข้างนอกเข้ามานะครับมันก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้นะคือมันเป็น wall ที วี มันอาจจะไม่สว่างมากนะครับแต่ก็ให้แสงสว่างโอเคอยู่นะสำหรับผมอะโอเคต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะสร้างก็คือเออเป็น เป็นคลังเก็บอาวุธดีไหมวะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลังเก็บอาวุธของเรา ผมจะทำการเอา wall shelf เนี่ยมาขยายสักหนึ่งเลเวลแล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาติดเอาไว้นะ แล้วผมก็จะเอาปืนนะครับมาติดให้มันทั่วตรงนี้เลย ตอนนี้เวลาหมดไปประมาณ ยี่สิบสอง นาทีได้แล้วครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคลังอาวุธของเรา ก็จะมี อาร์ พี จี นะครับหนึ่งกระบอก แล้วก็ ยู เอ็ม พี สองกระบอกนะ มีก๊อกนะครับสองกระบอก สไนสองกระบอก แล้วก็ เอ็ม สี่ สองกระบอก แล้วก็มียานะครับสี่กล่อง ก็จะแปะไว้ประมาณนี้ คือผมย่อส่วนโดรนนะครับ แล้วก็เอามาติดไว้กับผนังแบบนี้นะ คือมันมีแท่นของโดรนนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาใช้นั่นเอง คืออยากจะให้อารมณ์แบบว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอุปกรณ์สำหรับจู่โจมเนี่ย จะเอามาติดไว้กับผนังหมดเลยนะครับ ห้องต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยก็คือห้องนอนนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะเอาเตียงสีดำมาแล้วกันนะครับ มันจะได้เข้ากับบังเกอร์แห่งนี้หน่อยนะ ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ สามสิบห้า นาทีแล้วนะครับ คือที่มันช้าเนี่ยคือมันเสียเวลาไปตรงเล็งให้มันตรงอยู่นะ ในส่วนของโต๊ะห้องนอนนะครับก็ต้องมีโต๊ะทำงานด้วยนะ โอเค แล้วก็จะเอาโต๊ะคอมนะครับมาตั้งไว้ตรงนี้ คือสิ่งที่ผมกำลังสร้างอยู่เนี่ยมันคือบังเกอร์เว้ยคุณผู้ชม เพราะงั้นคือมันไม่ต้องมีของพร้อมทุกอย่างเหมือนบ้านนะครับ คือไม่ต้องมีตู้เสื้อผ้า ไม่ต้องมีโซนนั่งเล่นโซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันคือบังเกอร์ไง มันคือที่หลบภัยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะสร้างแค่ที่นอนนะครับ แล้วก็โต๊ะทำงาน แล้วตรงโซนนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำกับที่ทำอาหารก็ก็พอนะ สำหรับห้องน้ำนะครับก็ประมาณนี้ มีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีส้วม แล้วก็มีฝักบัวนะครับ โอเค ก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับการเป็นบังเกอร์บังเกอร์หนึ่งนะ ต่อไปนะครับก็คือโซนสำหรับการกินอยู่ของเรานั่นเองนะ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนครัว คือผมจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้มันประหยัดที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกินพื้นที่ของทางโดรนแล้วก็อาวุธเอานะครับ คือเมื่อมันเป็นบังเกอร์เนี่ย คือเราจะไม่สร้างครัวแบบ full ครัวนะครับคุณผู้ชม คือเราจะเอาครัวแค่แบบมีไมโครเวฟนะครับ แล้วก็มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีอะไรแบบนี้พอนะ แค่มันแบบประทังชีวิตประทังหิวได้ก็พอนะครับ คือครัวมันอาจจะจิ๋วเกินไปนะครับ แต่ก็อย่าเรียกว่าครัวเลยนะ เรียกว่าโซนสำหรับทำอาหารเวฟอาหารแช่แข็งดีกว่านะครับ คือผมรู้สึกว่าตรงนี้นะครับมันโล่งเกินไป ผมก็เลยเอาเป็นโซนกินข้าวแล้วกันนะ ตอนแรกว่าจะไม่มีนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องมีเพราะว่ามันเหลือไง ตรงโซนนี้มันค่อนข้างโล่งนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเดินดูนะครับว่าควรเพิ่มอะไรเข้าไปอีกนะ มันเพิ่มอะไรได้นะ ผมก็จะเพิ่มเข้าไป คือตรงกลางเนี่ยที่ผมเว้นไว้ว่างๆนะครับ อืม ก็คือมันไม่ควรที่จะเอาอะไรมาไว้ตรงกลางเว้ย ในเมื่อมันเป็นบังเกอร์นะครับ คือคุณผู้ชมไม่ต้องสืบนะว่าผมเสียเวลาไปกับการทำอะไรนะครับ นอกจากการวางแผ่นไม้ให้มันตรงแล้วเนี่ย คือเสียเวลาไปกับการที่นั่งดูของนะครับว่าจะเอาอะไรออกมาดีนะ <laughs> คือมันแบบต้องมานั่งดูทีละอันน่ะ มันเสียเวลาตรงนี้นะครับ คือเวลามันเหลือนะครับ ผมก็เลยทำที่ขังพนักงานอีเกียไว้แล้วกันนะ มันจะให้อารมณ์ประมาณว่าเราจับพนักงานอีเกียนะครับ มาทดลองให้เขาเนี่ยกลับคืนสู่คนเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย อย่างพอดีเลย พอดีกับตู้ที่ผมสร้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเอาเจ้าแท่งไฟแท่งนี้นะ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้รอบๆเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีสี่สิบวิครับคุณผู้ชม กับการวางแท่งไฟของผมให้มันรอบไอ้เจ้าตู้ตู้นี้นะ แต่ดูไปดูมาแล้วมันไม่โอเคไงไม่รู้ <laughs> คือมันดูแบบไม่ค่อยเข้ากับบังเกอร์ของเรานะครับ คือมันมันไม่ค่อยเข้าธีมอ่ะ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะ เสียเวลาสร้างเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมจะกดลบมันออกเลยกันนะ เออมันต้องมืดๆประมาณนี้แล้วก็มีแสงจากข้างบนนะครับส่องลงมาโอเคตอนนี้ครับบังเกอร์ของเราก็เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูเลยกันนะครับโอเคจากภายนอกนะครับก็ประมาณนี้ข้างนอกก็ประมาณนี้เลยอุ้ย อะไรโผล่วะมีไฟสีแดงนะครับอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีประตูบานใหญ่นะครับอยู่ข้างหน้านะข้างบนนะครับก็จะเป็นจุดจอดฮอเราเอง แล้วก็เข้ามาข้างในนะครับก็จะพบกับ SCP สามศูนย์แปด นั่นเองนะครับที่เราจับมาทดลองที่อีเกียแห่งนี้นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องทดลองนะครับแล้วเราก็ทำวิจัยอยู่นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆนานานะครับมีทั้งโดรนนะครับแล้วก็ first aid แล้วก็ปืนเพียบเลยนะ สำหรับโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนทำอาหารเล็กๆนั่นเองนะส่วนมากนะครับก็จะเน้นเป็นกินอาหารแช่แข็งซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เอามาเวฟได้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีขนมปังด้วยตรงนี้ก็จะเป็นถังขยะน้อยๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีส้วมแล้วก็มีฝักบัวนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ผมทำบังเกอร์นี้ไปนะต่อไปนะครับก็คือบังเกอร์สิบนาทีนั่นเองนะคุณผู้ชมเรามารอดูกันว่าบังเกอร์สิบนาทีที่ผมจะทำนั้น มันจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันวะ
Later.
เมื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ สิบนาทีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวัสดุนะครับที่ผมเอามาใช้ก็คือไม้พาเลทนะเหตุผลนะครับที่ผมต้องเอามันมาใช้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นแผ่นที่ผมนั้นวางได้ตรงและเร็วที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดเทียบกับพวกแผ่นทั่วไปนะ โอเคประมาณนี้กันนะครับเราต้องไม่เอาใหญ่มากเพราะถ้าเกิดใหญ่มากเนี่ยเราจะมาเสียเวลาตกแต่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านไปทั้งหมดเอ่อเกือบสี่นาทีได้แล้วนะโอ้โหแป๊บเดียวเองคือเราวิ่งกันล้อมรอบเสร็จนะครับอันนี้คือเร็วสุดๆแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับผมโอเคต่อไปนะครับก็คือการตกแต่งข้างในคือเราต้องทำที่ไว้ปืนเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมโอเคเอามาแปะไว้ตรงนี้แล้วก็เอา เอ็ม สี่ มา ในส่วนของห้องนอนเนี่ยผมก็จะเอาเป็นเตียงคู่แล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคประมาณ นี้ อ่ะที่นอนที่นอนโอเคแล้วตรงนี้ปืนนะครับส่วนตรงนี้ก็อืมที่ไว้ที่ไว้ขนมเอา wall shelf มาติดที่ไว้พวกยารักษาโรคนะครับคือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้วัสดุธรรมดาจังเลยนะครับถ้าเกิดเทียบจากบังเกอร์ข้างหลังแล้วนะคือพอมันมีเวลาสิบนาทีแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะมานั่ง custom วัสดุได้นะคุณผู้ชมเพราะงั้นคือหยิบอะไรได้ก็ต้องใช้นะครับสำหรับฝักบัวเอามาติดไว้ตรง นี้แล้วกันนะ โอเคโอเคแล้วก็อ่างอาบน้ำครับอ่างอาบน้ำ <coughs> มันเล็กไปไหมวะเนี่ยโอ้โหมือลั่นนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเกิดเราขยายขึ้นนะครับคือมันจะเสียเวลาไปเยอะ โอเคจิ๋วๆแค่นี้ <laughs> อ่างอาบน้ำเลยมันเล็กกว่าส้วมวะคิดว่าอ่างล้างเท้าไอ้บ้าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิครับเออหนึ่งนาทีห้าสิบวิอืมผมผมจะทำอะไรนะ อ๋อโซนอาหารโซนอาหารลืมเลยนะครับว่ามันยังไม่มีโซนอาหารนะครับผมก็เอาไว้ตรงนี่เลยข้างๆส้วมเลยด้วยกันแล้วก็ไมโครเวฟไมโครเวฟสีแดง meatball หนึ่งจานนะผม อ่ะเรียบร้อยตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับเวลาอีกหนึ่งนาทีเราจะเอาไปทำอะไรดีนะอ๋อติดไฟติดไฟข้างบนนะครับยังมีไฟอีกยังมีไฟอีก นี่สว่างแบบจ้าๆไปเลยตอนคืนไม่ต้องสืบแล้วว่าจะสว่างหรือเปล่า เรียบร้อย ตอนนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับบังเกอร์สิบนาทีของเรานะ เดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับเตียงนะครับ แล้วก็ไฟแบบสว่างแบบสว่างจัดๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นส้วมแล้วก็อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ฝักบัวนะครับอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเวฟของกินนะนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ไว้อาวุธนะนะ แล้วก็โซนยารักษาโรคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีเวลาสร้างแค่สิบนาทีนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูบังเกอร์ที่ผมสร้างหนึ่งชั่วโมงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เดินเข้ามานะครับก็จะพบกับสถานที่ทดลองนะครับ SCP สามศูนย์แปด นะครับ ให้กลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะ ส่วนนี้นะครับก็คือเครื่องทดลองนั่นเอง แล้วก็คอมนะครับสำหรับวิจัย ส่วนนี้ก็เป็นที่นอนนะครับสองชั้น แล้วก็โต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นยุทธอุปกรณ์แบบเบิ่มๆนะครับคุณผู้ชม มีทั้ง First Aid นะครับ โดรน แล้วก็ snipe นะครับ เอ็ม สี่ ปืนอีกมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซนทำอาหารนะครับ แล้วก็ถังขยะ ตัวนี้ก็ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ที่อาบน้ำ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เสร็จภารกิจของบังเกอร์ทั้งสองที่แล้วนะ ยังไงซะนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้รู้นะว่าคุณผู้ชมชอบนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะ